นะครับ ต่อนะครับ นะครับ เดี๋ยวต่อเลยนะครับคือ เราต้องรู้ว่าก่อนนะครับว่ามันรับได้กี่ตันต่อตารางเมตรนะครับพอเรารู้เสร็จเราก็สั่งเสาเข็มให้พอดีนะครับกับงานฐานรากนะครับพอตอกลงไปเราต้องตัดทิ้งนะครับทีนี้นะครับตัดทิ้งแล้วก็ลงจะเป็นฐานแผ่หรือฐานแบบไหนก็แล้วแต่เรานะครับอันนี้คือวิธีการ ที่จะ ทำงานโครงสร้างให้มันถูกวิธีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหันหน้ามาเจอกันนะครับเมื่อกี้มันหลุดไปนะครับ เมื่อกี้หลุดไปก็เลยมาไลฟ์ต่อให้นิดนึงสรุปให้นะครับสรุปอันดับแรกก่อนนะครับต้องรู้ว่าดินรับน้ำหนักได้กี่ตันนะครับและต้องรู้ว่าดินแข็งมันอยู่ลึกลงไปกี่เมตรเพื่อเราจะสั่งเสาเข็มถูกถ้าจำเป็นจะต้องลงเข็มนะครับถ้าดินมันอ่อนนะครับดินมันอ่อนดินมันเพิ่งถมหรือว่าดินมันเป็นแบบ บนพื้นที่จังหวัดบางจังหวัดดินมันแข็งนะครับเราก็ต้องสำรวจก่อนให้รู้ก่อนว่าความลึกของชั้นดินแข็งมันอยู่กี่เมตรเราจะได้สั่งเสาเข็มถูกแต่ถ้าความลึกของชั้นดินแข็งมันอยู่แค่เมตรหรือเมตร50เราก็ทำฐานแผ่ได้นะครับทำฐานแผ่ไปเลยแต่ฐานแผ่ขนาดเมตรคูณเมตรหรือเมตร20คูณเมตร20หรือเมตร50คูณเมตร50หรือ2เมตรคูณ2เมตรนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับน้ำหนักของดินบริเวณนั้นนะครับแล้ว ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของตัวบ้านที่จะถ่ายลงด้วยว่าบ้านเราหนักไหมถ่ายลงไปกี่ตันต่อตารางเมตรต่อหลุมนะครับส่วนใหญ่แล้วบ้านชั้นเดียวจะลงไปที่ประมาณ8 ถึง 10 ตันต่อหลุมนะครับเพราะฉะนั้นดินเราก็ต้องรับให้มันได้ถึง8ตันนะครับ มันมีเครื่องมือวัดนะครับมันมีวิทยาศาสตร์มันไม่ได้เป็นการสันนิษฐานไม่ได้เอามือจับดินแล้วอ๋ออันนี้ดินแข็งคงไม่ใช่แบบนั้นนะครับคงจะมีเครื่องมือวัดแล้วก็ออกมาเป็นผลมีวิศวกรเซ็นรับรองนะครับว่าดินบริเวณนี้ได้กี่ตันนะครับเราถึงจะทำงานด้วยความมั่นใจนะครับเราจะต้องรับประกันลูกค้าไปเรียกว่าเกือบตลอดชีพเลยนะครับสำหรับงานโครงสร้างเนี่ยอย่างน้อย5ปีนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดเนี่ยอย่างน้อยต้องรับประกันเขา5ปีนะครับ อันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับทุกๆท่านที่จะสร้างบ้านขายหรือจะรับเหมาเขาหรือจะสร้างบ้านตัวเองนะครับก็ให้ฟังไว้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในงานของตัวเองนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับงานจะได้ไม่แตกไม่ร้าวนะครับลูกค้าจะได้ไม่ต้องร้องเรียนต่อคบ.นะครับเรื่องราวจะได้ไม่ต้องขึ้นสู่ชั้นศาลเยอะแยะนะครับ เอาเป็นว่าทำให้ดีนะครับจบรวยแล้วมีความสุขนะสำหรับโค้ชโจ๊กนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแชร์ให้เพียงเท่านี้นะครับไปดูย้อนหลังได้นะครับมันมีไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ไลฟ์ไปแล้วมันหลุดนะครับก็เลยมาไลฟ์ต่อให้ในเรื่องของการทำบ้านไม่ให้แตกไม่ให้ร้าวนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ วันที่2วันที่3เมษาเจอกันนะครับสำหรับคนที่มีบัตรแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีบัตรรีบเลยนะครับใกล้เต็มแล้วหรือถ้าไปไม่ได้ไม่สะดวกเดินทางก็ดูผ่านไลฟ์สดได้นะครับ เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดก็ได้นะครับ ดูผ่านไลฟ์สดไปพร้อมๆกันกับคนที่เรียนในห้องนะครับ ค่าสัมมนาสด 9,900 นะครับ ค่าดูผ่านไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับ 6,900 นะครับ รีบสมัครได้เลย inbox หาแอดมินได้เลยนะครับ ผมโค้ชโจ๊กลาไปก่อนนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ